siripong คงอยู่คู่ฟ้า
บ้านแห่งการเรียนรู้ที่อบอุ่นและปลอดภัย รักความเป็นไทย เตรียมก้าวไกลสู่สากล คนศิริพงศ์สุขภาพดี มีน้ำใจ งามอย่างไทย ใส่ใจอาเซียน โรงเรียนศิริพงศ์วิทยา เดิมมีชื่อว่า โรงเรียนเพ็ญศิริ ก่อตั้งโดยนางเพ็ญศรี สิงหเสนี เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2507 ตามใบอนุญาตที่ 180/2507 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2516 ได้มีการเปลี่ยนเจ้าของกิจการมาเป็นของนางสุรีพร สมจิต และได้ย้ายสถานที่ตั้งมาอยู่ในวัดอุทัยธาราม ซึ่งเดิมทีตั้งอยู่ที่โรงแรมวีว่าในปัจจุบัน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2546 ผู้รับอนุญาตได้เสียชีวิตลง นางสาวชำเรืองภัทรชน รับช่วงบริหารกิจการต่อมาในตำแหน่ง ผู้รับใบอนุญาตและครูใหญ่ มาถึงปีพุทธศักราช 2548 ได้มีการจัดตั้งมูลนิธิโรงเรียนศิริพงศ์วิทยาขึ้น และได้โอนโรงเรียนเป็นของมูลนิธิจัดการศึกษาสงเคราะห์เป็นการกุศลตามมาตรา 15 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาเอกชน พุทธศักราช 2525 โดยมีนายบุญเจือทองประวันเป็นผู้แทนรับใบอนุญาตและผู้จัดการ และนางสาวชำเรืองภัทรชนเป็นผู้อำนวยการ
เพื่อศักดิ์ศรีเกียรติศักดิ์ของเรา ชมพูแดงไม้เด่นเป็นสง่า สะบัดชูให้เห็นมาแต่ไกล ชมพูนั้นให้สมัครรักไว้ อย่าให้ใคร ได้มาย่ำยี สีแดงไม้ให้เติบใหญ่ ก้าวหน้าไกลไปทั่วทุกที่ สร้างชื่อลือกระชอนทั่วธานี ว่าเรานี้คือสิริ
โรงเรียนศิริพงศ์วิทยาเป็นบ้านแห่งการเรียนรู้ที่อบอุ่นและปลอดภัย ปรัชญาของโรงเรียนก็คือ การศึกษาที่มีประสิทธิภาพ เป็นการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต วิสัยทัศน์ของโรงเรียน
โรงเรียนศิริพงศ์วิทยาของเราตั้งเป้าเอาไว้ว่าภายในปีการศึกษา 2555 นี้ โรงเรียนจะเป็นบ้านแห่งการเรียนรู้ที่อบอุ่นและปลอดภัย พัฒนาผู้เรียนให้มีสุขภาพดี อ่านเขียนคล่อง ไวว่องการคิด อังกฤษสำเนียงดี เล่นดนตรีได้ น้อมไหว้สวย ช่วยเหลือส่วนรวม เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคมค่ะ
siripong คงอยู่คู่ฟ้า siripong คูลาปัตภี สมัครสมานร่วมใจน้องพี่ เพื่อศักดิ์ศรีเกียรติศักดิ์ของเรา
คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนเป็น เด่นคุณธรรม ดำรงสุข เป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้ เพื่อให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนศิริพงศ์วิทยาคือ 1. บ้านแห่งการเรียนรู้ที่ครูและผู้เรียนมีความสนใจใฝ่รู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อยู่เสมอ 2. ความอบอุ่นและปลอดภัย บรรยากาศเป็นมิตร เคารพสิทธิ รู้หน้าที่ มีปฏิสัมพันธ์ เป็นกันเอง อยู่ร่วมกันฉันคนในครอบครัว มีเป้าหมายร่วมกันเพื่อความมั่นคงขององค์กร ปลอดสิ่งเสพติด และมอมเมา 3. ผู้เรียนมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ร่าเริง แจ่มใส ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 4. ผู้เรียนอ่านเข้าใจ เหมาะกับระดับชั้น เขียนสื่อความได้ จดบันทึกเป็น 5. ผู้เรียนรู้จักคิดวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ และคิดอย่างมีวิจารณญาณ 6. ผู้เรียนอ่านและพูดภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงใกล้เคียงเจ้าของภาษา กล้าพูด 7. ผู้เรียนเล่นดนตรีได้ ไหว้สวย ปฏิบัติตนต่อผู้อื่นอย่างมีมารยาท 8. ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ ช่วยเหลืองานบ้าน และงานโรงเรียนด้วยความเต็มใจ โรงเรียนศิริพงศ์วิทยามีพลังบุคลากรดังนี้ มีครูผู้สอนจำนวน 27 คน ครูพิเศษ วิทยากร 4 คน ครูพี่เลี้ยง 3 คน บุคลากรทางการศึกษา 9 คน บุคลากรสนับสนุน 4 คน ผู้อำนวยการ ผู้จัดการ ผู้ช่วย 4 คน มีชมรมผู้ปกครองให้การสนับสนุน ช่วยเหลือ และร่วมจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน มีแหล่งเรียนรู้และทรัพยากรอื่นๆ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างพอเพียง และยังมีกลุ่มเพื่อนร่วมทาง2เครือข่าย คือกลุ่มเบญจมิตร และกลุ่มโรงเรียนเครือข่ายสุขภาวะ สิ่งดีๆที่เราได้ดำเนินการปฏิบัติและจะปฏิบัติต่อไปก็คือ 1. การบริหารจัดการโดยใช้ยุทธศาสตร์เชิงระบบ 4 ยุทธศาสตร์ 1.1 ทบทวนระบบ ปรับปรุง พัฒนาคู่มือระบบตามบริบทของโรงเรียน 1.2 จัดโครงการหรือกิจกรรมสนับสนุนระบบตามความต้องการที่แท้จริง 1.3 จัดทรัพยากรสนับสนุนการดำเนินงานระบบอย่างเหมาะสม 1.4 บริหารระบบให้ครบวงจร P D C A 2. การจัดประสบการณ์และจัดการเรียนรู้โดยเข้าใจสมอง 3. การพัฒนาผู้เรียนด้านดนตรีและกีฬาไทยด้วยความเชื่อมั่นว่าดนตรีสร้างวินัย กีฬาไทยเสริมสุขภาพ 4. การดูแลสุขภาพผู้เรียนโดยวิธีการกิจกรรมที่หลากหลาย 5. การสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครองตามแนวคิดโรงเรียนลูก โรงเรียนเรา โรงเรียนศิริพงศ์วิทยาสรรสร้างนักเรียนให้มีคุณภาพ มีทัศนคติที่ดี มีความกล้าแสดงออกในทางที่เหมาะสม มีความเชื่อมั่น มีสุขภาพที่ดี และมีความสุขในสิ่งที่ตนเองทำ บนพื้นฐานความอ่อนน้อมถ่อมตน และใฝ่รู้ โรงเรียนศิริพงศ์วิทยา เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สร้างสรรค์คุณงามความดี เพื่อปลูกฝังนักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม เป็นผู้นำที่ดี พร้อมในทุกๆด้าน เพื่อสังคมที่งดงามต่อไป